สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่หาวมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการถ่ายภาพชิ้นหนึ่งนะครับมาแนะนำซึ่งไอตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยนะพี่หาวใช้มันมา 10 ปีแล้วนะครับซึ่งก็คือโต๊ะถ่ายภาพตัวนี้นะครับนอกจากใช้มา 10 ปีแล้วนะครับก็ยังใช้งานแบบต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับใน 10 ปีเนี่ยแทบมันจะใช้มันโดยตลอดเลยไม่ได้พักเลยทุกวันนี้ก็ยังใช้มันอยู่นะครับเพราะว่ามันช่วยในการถ่ายพวกสินค้าพวกอาหารนะครับพวกอุปกรณ์ที่พี่หาวใช้ Review ต่างๆเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับมันทำให้งานพี่หาวเนี่ยง่ายขึ้นนะครับมาดูก่อนนะครับโต๊ะถ่ายภาพอันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Electra นะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่หาวได้มาเพราะว่าพี่หาวทำงานให้ekasilpชิ้นหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เลยเอามาให้พี่หาว มันมีหลายขนาดนะครับมันมีขนาดแบบที่ของพี่หาวนี่คือขนาดเล็กนะครับเอาไว้ถ่ายสินค้าเล็กๆอะไรก็ว่าไปหรือจะเป็นขนาดใหญ่เป็นโต๊ะใหญ่ซึ่งโต๊ะใหญ่มันก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันวางของได้เยอะกว่าทำงานได้ คล่องตัวกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็โอเคได้อันเล็กๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันประหยัดเนื้อที่นะครับทีนี้มันเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราถ่ายสินค้าเนี่ยนะครับต้องบอกก่อน ถ้าเราอยากได้ฉากขาวๆหรืออะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็ประหยัดหน่อยก็จะใช้กระดาษใช่ไหม ใช้กระดาษ มาดัดโค้งแล้วก็ถ่ายนะทีนี้พอถ่ายไปเรื่อยๆกระดาษมันก็ยุ่ยเปื่อยอะไรวุ่นวายต้องมานั่ง set up ตลอดเวลาหรือถ้ายิ่งพวกถ่าย สินค้าที่เป็นพวกของเหลวอย่างเช่นมีอาหารอะไรปนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะหยด ลงกระดาษก็ต้องทำไมครับก็ต้องรื้ออีกแล้วก็ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยไม่สะดวกนะครับ แบบนี้มันดีนะครับเพราะว่า มันเป็นอะคริลิกนะเป็นอะคริลิกขาวขุ่นนะครับมันมี2ด้านนะมีด้านหนึ่งเป็นขาวขุ่นอีกด้านหนึ่งเป็นมันนะครับเป็น gloss แต่พี่เหาเนี่ยกลับให้มันเป็นขาวขุ่นไว้นะครับจะกลับเป็น gloss ก็ได้ถ้าเป็น gloss ก็จะได้เงาแบบสะท้อนแต่ว่านั้นไม่ค่อยสะดวกสำหรับพี่เหาพี่เหาชอบแบบนี้มากกว่าแล้วก็ถ้าอยากได้เงาพี่เหาจะไปซื้ออะคริลิกขาวขุ่นมาวางอีกทีแล้วก็วางถ่ายสินค้าให้มันสะท้อน ทีนี้ตัวนี้มันทำความสะอาดง่ายนะครับเวลามีอะไรหยดเวลามีฝุ่นเกาะอะไรก็ เอากระดาษโทษทีครับเอาผ้าชุบน้ำนะครับก็เช็ดก็ออกหมดเนี่ยอยู่มา10 ปีเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยนะมันไม่เหลืองไม่อะไรของมันเนี่ยนะครับนับว่าโอ้โหมันเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่พี่หาวใช้แล้วคุ้มมากๆนะครับแล้วก็อยู่คงทนกับพี่หาวมาตลอดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สะดวกก็คือว่าพอมันเป็นอะคริลิกอย่างเงี้ยมันโปร่งแสงนะครับมันมีความโปร่งแสงของมันมันสามารถที่จะยิงไฟจากข้างใต้เหมือนตอนนี้พี่หาวยิงไฟจากข้างใต้ขึ้นมานะครับมันทำให้ลบเงาไอ้พวกนี้ออกไปได้นะครับเวลาที่เราถ่ายสินค้าถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็ง่ายเลยนะมันก็ง่ายเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่หาวทำให้ดูดีกว่านะ เวลาถ้าจะถ่ายสินค้านะครับง่ายๆอันนี้อ่ะสมมติว่าพี่หาวอยากจะ Review ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ พี่หาวก็ เปิดไฟไว้ดวงหนึ่งนะครับ ข้างล่างไว้ดวงหนึ่งจริงๆไม่มีข้างล่างก็ได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเงาว่ามันจะเยอะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เปิดให้ดู พี่หาวก็เอากล้องมานะครับ เป็นกล้องอันนี้พี่หาวใช้ไฟต่อเนื่องมันก็เลยสามารถใช้กล้องไอตัว คล้ายๆกับพวก mirrorless อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้แฟลชได้นะครับ ง่ายๆถ่ายก็ จึ้งเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับ ดูรูปนะ เห็นไหมครับ มันขาวใสสวยเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เราอยากจะทำ gradient ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายอย่างนี้ไปนะครับ เราจัดไฟดีๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบ โค้งเป็น gradient ขึ้นมานะครับ คือไล่โทนขึ้นมาได้นะครับ จะเอาเข้มเอาจางก็อยู่ที่ วิธีการจัดไฟของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยโต๊ะถ่ายภาพมันจะมาช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าใครที่ถ่ายสินค้าบ่อยๆนะครับอย่างของพี่หาวก็มาช่วยในการ Review ของอะไรอย่างเงี้ย หรือถ่ายอาหารนะครับ พวกทำงานออนไลน์อ่ะขายของออนไลน์ไอ้โต๊ะเนี่ยรับรองว่า ประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลยนะครับ อันนี้พี่หาวฝากเอาไว้นะครับ พี่หาวโฆษณาให้ทางekasilpโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ อันนี้โต๊ะถ่ายภาพยี่ห้อ Electra นะครับ เดี๋ยวจะมีงาน Photo Fair นะครับ ไปที่บูธekasilpเนี่ยเขาจะมีโต๊ะถ่ายภาพเนี่ยหลากหลายขนาดอยู่เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ มีทั้งแบบเตี้ยแบบสูงแบบอะไรก็แล้วแต่แต่ของพี่หาวเนี่ยชอบแบบที่มันมี ความสูงประมาณนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับเรื่องโครงสร้างของมันนะครับ โครงสร้างมันเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ อันนี้พูดตรงข้างหลังไม่เป็นไรนะ เป็นอลูมิเนียม เป็นท่ออลูมิเนียม แล้วก็มีข้อต่อ ไม่มีสนิมเลยนะครับ 10 ปีเนี่ยจะมีแค่ตรงหัวพวกหัวน็อตที่เป็นเหล็กแค่นั้นเอง นอกนั้นนี่ แจ่มแมวมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้อย่าลืมนะครับ ไปที่บูธekasilpในงาน Photo Fair หรือว่าจะอยากรีบอยากได้ก็ติดต่อทางekasilpนะครับนะน่าจะหาเบอร์ได้ตามเว็บนะครับ เดี๋ยวพี่หาวลงเบอร์ไว้ให้ก็ได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะ อันนี้พี่หาวมาแนะนำโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็คิดว่ามันเป็นของดีจริงๆนะครับ ใช้มา 10 ปีแล้วอะแล้วมันยังดีอยู่ใช้ต่อเนื่องมาตลอด ถ้าใครอยากได้ก็ ลองติดต่อกันดู โอเคครับ สวัสดีครับ